หวึ่งศรีสวัสดีค่ะ หวึ่งศรีในต่างแดนนะคะมื้อนี้อาคิมซื้ออันบ้านแมวมาให้อันเตรียมไว้ให้แมวน้องเสมอ กำลังจะไปรับน้องเสมอวันนี้ก็ประกอบบ้านแมวนะคะ นี่ค่ะที่ละซักขึ้น ประกอบบ้านแมวนะคะตอนนี้ นี่ เสาบ้านแมวสำหรับแมวอยู่สองตัวจ้ะมูกีกับ เสมอน้องเสมอกำลังจะไปรับต้นเดือนหน้า ต้นเดือนพฤษภาเนาะไปรับเสมอมา อันนี้อาคิมกับผ้าเห็ด สร้างประกอบอันพัสดุเพิ่งมาส่ง วังใดหันค่ะก็เลยพากันประกอบบ้านเตรียมไว้ให้แมวค่ะเตรียมต้อนรับน้องเสมอกับมูกิ <laughs> ฮัลโหลมาชาติ
Hallo?
<laughs> อาคิมวันนี้วันหยุด ได้ประกอบบ้านแมว นี่ค่ะอุปกรณ์กันละอันสำหรับอัน สร้างบ้านให้แมวนะคะ
Ja, habe ich ja draußen, das wissen wir nicht.
สำหรับ สร้างบ้านแมว อุปกรณ์ก็จะมีนี่เสา น่าจะเป็นต้นเสาว่าจะไม่เอาขวด น่ารักมากเลย บ้านเสมออุ่นบ้านเสมออุ่น มูกิ แมวสองตัว นี่อาคิมกำลังดูว่าประกอบยังไงดูแปลน สำหรับประกอบบ้านแมวนะคะ นี่ก็จะมีน็อต ด้วย
Gibst du mir eine von den Rollen?
Ja, genau.
Danke.
Bitte schön. Ich mag Video machen, ne? Professional นะคะมือโปร <laughs> นี่ก็ได้มาหน้าตาแบบนี้ ยังไม่เสร็จ อีกหลายขั้นตอนนะคะ แมวสองตัวก็มีสองห้องนอนนะคะ ไปให้แมวขูดนะคะ บ้านแมวเนาะสำหรับแมวแมวมันมักขูดมักกัน รับอาจกรงเล็บมันเนาะ โอ้ใส่ใจแมวอีหลีเด้อันคนเยอรมันจ้ะ เดี๋ยวเข้ามาชมกันต่อไปนี่ค่ะใกล้จะสำเร็จแล้ว ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ใกล้จะสำเร็จแล้ว Gleich gleich complete gleich gleich schon fertig บ้านแมวน่ารักมากเลย บ้านเสมออุ่นมูกิ Haustiere in Deutschland besonders wichtige นี่ค่ะกำลัง อาคิม konzentriert machen.
Nee, das ist verkehrt. So, nö, richtig. Zwei.
นี่ค่ะใกล้จะเสร็จแล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ Haustiere Mein Mann gut gemacht. สามีข่อยคือเก่งแต่ว่า Super wunderbar wunderbar super. Du sehr klug. <laughs> Du bist sehr klug und sehr hübsch. Schatz, ich mach Video machen.
Mach doch mal Video.
นี่โมกิโมกิ neugierig. Dein Haustiere, neue Haustiere โมกิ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  neugierig. Schön schön โมกิ
Er wollte das Video und
Guys, das war ใกล้จะแล้วแล้วเด้อค่ะ โอ้
Er hat von mir das ein oder
บ้านแมว บ้านแมว
Auch eine kleine Sonderwarnung. Ja, das ist
Sehr schön sehr schön Haustier Haustiere für Katze für unsere Katze. Sehr schön schön fertig แล้วล่ะค่ะ บ้านแมวใส่ละแมวแมวก็บ่ไปอยู่โอ้โอ้โมกิ <laughs> โมกิ komm zu mir. โมกิ interessant. แน่โมกิ nicht schön. โมกินี่บ่สนใจหยังเลย <laughs> โมกิ nicht schön. เสร็จแล้ว โอ้อลังการงานสร้างบ้านแมว บ้านแมวของเบืองสีแล้วก็อาคิมชัดดู Schön schön sehr schön sehr schön sehr schön. บ้านแมวเด้อค่ะนี่เด้อค่ะ บ้านแมวของคนเยอรมัน อลังการงานสร้าง อีหลีอีหลอ <laughs> แมวกับมีหอดบ้านพี่น้องเอ้ยมาฟังแมวกับมีบ้านนะคะแมวกับมีบ้าน <laughs> อลังการงานสร้าง <laughs> อลังการงานสร้างสำหรับแมวสองตัวสำหรับแมวสองตัวนะคะซัมเมอร์กับอันโมกิว้าว ว้าว Sehr schön เนาะบ้านแมวบ้านแมว สุดยอดเลย เยอรมนีไม่มันเชียร์
So, jetzt kannst du mal dahin.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บึงซีด้วยนะคะ ชาลิสดิสอันมาค่ะ บ้านแมวน่ารักน่ารักของคนเยอรมนีค่ะเขาสิใส่ใจเรื่องอันสัตว์เลี้ยงมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ น่าสนใจด้วยค่ะบึงซีค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Bis zum nächsten Mal.